สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดแล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์คาวดออาร์ตเซ็นเตอร์นะคะ กรุงเทพกรีฑา 37 แยก 4/1 นะคะ ไม่ใช่มีแค่ตุ๊กตาหลากหลายนะคะหมื่นกว่าตัว นอกจากชมแล้วนะคะ ท่านสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีอุปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับประดับบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลอกหมอน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ ที่สามารถประดับบ้านได้นะคะ หรือว่าเป็นหมวกของเชฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพ้นท์ด้วยมือนะคะ สวยงามนะคะ หาซื้อไม่ได้แล้ว ไม่มีที่ไหน หรือท่านต้องการโต๊ะนะคะ โต๊ะนักเรียนนะคะ เมื่อมาชมพิพิธภัณฑ์แล้วก็จะเห็นงานฝีมือนะคะ ที่หาซื้อไม่ได้ที่ประเทศไทยนะคะ ถ้าต้องการซื้อจริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยต้องไปที่ยุโรปเท่านั้น แต่วันนี้ Crown Door Art Center เปิดแล้ว สามารถมาซื้อได้ที่นี่ หรือมาเยี่ยมชมฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย พาบุตรหลานมาได้เลยค่ะ มาหาพรสวรรค์และก็จะพบพรแสวงนะคะ กับ Crown Door Art Center กรุงเทพกรีฑา 37 แยก 4/1 นะคะ แล้วเจอกันค่ะ แม่มดรออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ